เอาละค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนที่น่ารักทุกคนก็มาเจอกับไซเอ็น Channel กันอีกแล้วนะคะแก วันนี้ในรอบ 1,000 ปีแสงเลยก็ว่าได้นะที่เราจะทำไกด์เกม <laughs> ก็ไม่ได้ทำไกด์เกมนานแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกมของ Once Human แล้วกันเนาะเกมที่เพิ่งเปิดมาเป็นเกมแนวใช้ชีวิตรอดแล้วก็ยิงซอมบี้นะคะคอนเซปต์มันง่ายง่ายแต่ทำไมมันงงงงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะฉันเห็นทั้งไทยทั้งเทศเลยนะคะแก เวลาที่เข้าเล่นผ่านบท tutorial เมื่อไหร่ปุ๊บ พอลงเล่นเนื้อหาของเกมจริงๆปุ๊บงงกันใหญ่เลยว่าเกมนี้มันเล่นยังไง มันต้องเดินทางไปยังไง คือทิศทางการเล่นเกมอ่ะมัน เกมมันเดินทางยังไงนึกออกปะคือแบบทิศทางการเล่นเกมมันไปยังไงหรออะไรเงี้ยถ้าจะเล่นเกมนี้เราต้องแบบ มันเล่นยังไงอ่ะมันไปยังไงนึกออกปะแนวการเล่นอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาอธิบายง่ายๆสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะเล่นแล้วรู้สึกว่ามัน enjoy ว่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่างงไปหมดเลยเนื่องจากเกมมันก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วคำศัพท์มันก็ค่อนข้างที่จะต้องงมโขงนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา ปูแนวทางการเล่นของเกมนี้ก่อนง่ายๆ ไม่ยากเลยอ่ะเริ่มต้นเลยนะคะหนูเริ่มต้นเนี่ยนะคะมันจะแบ่งเป็น 2 ประเภทเซิร์ฟหลักๆ ด้วยกันนั่นก็คือเซิร์ฟ PVE แล้วก็เซิร์ฟ PVP นะคะต่อ1ต่อ1เซิร์ฟต่อ1เขาเรียกว่าต่อ1 region นะคะแกมันต่างกันยังไงก็ง่ายๆเลยเซิร์ฟ PVE คือยิงมอนอย่างเดียวจบง่ายๆทำ quest ตีมอนเข้า dungeon อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนเซิร์ฟ PVP คือผู้เล่นจะสามารถเปิดหัวแดงตีกันได้นึกออกปะเรามีสิทธิ์ที่จะโดนคนอื่นยิงตายระหว่างที่เราทำ quest นู่นนี่นั่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแก ก็แล้วแต่คนจะชอบแล้วกันนะคะ ว่าจะ PVP หรือ PVE ถ้า PVE เราก็จะไปตีผู้เล่นไม่ได้นะคะ เราตีมันได้อย่างเดียวเนาะก็ใครที่ชอบความแบบว่าป่าเถื่อนหน่อยก็คือไป PVP ได้นะคะ ถามว่ามันจะมี toxic ไหมมันก็ต้องมีบ้างแหละ เพราะคนที่เล่นเซิร์ฟ PVP เขาก็อยากจะยิงคนไงก็ว่าบาปไม่ได้นึกออกปะ เอาล่ะหลังจากที่เราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วเนี่ย หลังจากที่เราผ่านโหมด tutorial มาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาลงสู่โลกแบบงงๆเนาะภารกิจแรกที่เราต้องทำเลยคือเราต้องทำการหาบ้านอยู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าไปให้ดูที่บ้าน คือเราต้องหาที่อยู่อาศัยก่อนนะคะ ตัวเกมจะให้เราล่อนลงบนเขตพื้นที่ที่อยู่ในระดับเลเวลของเรานะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามหาพื้นที่ที่มันดูมีความเป็นแบบ อุดมสมบูรณ์ มีทั้งน้ำทั้งไม้ทั้งหินนะคะ ง่ายต่อการใช้ชีวิตอยู่นั่นเองเนาะ ยิ่งเราอยู่ติดทรัพยากรเยอะมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งหาของง่ายเนาะยิ่งใช้ชีวิตง่ายเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็หาที่โล่งๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยแกคนแบบสร้างบ้านเยอะมากดูดิเห็นไหม ก็พยายามหาที่ปลูกบ้านก่อนนะคะ ทุกคนก็จะเริ่มเคว้งแล้วว่า เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงอ่ะ ฉันปลูกบ้านแล้วแล้วเกมมันเล่นยังไงต่อ แล้วคือยังไงไปยิงซอมบี้เหรอ เดินหาซอมบี้ยิงเหรอเนี่ยไม่ใช่นะคะ ตัวเกมเนี้ยเนี่ยการเดิน quest ของมันคือเขาจะเดินแบบเป็นรูปแบบของตัว MMO เป็นรูปแบบของ MMO นะคะ ก็คือการทำ quest อย่างเดียวนะคะทำ quest เล่นเนื้อเรื่องทำ quest นะคะ ลงดันเหมือนเกม MMORPG ทั่วไปเลยแต่เปลี่ยนรูปแบบการยิงปืนเท่านั้นเองนะคะ ให้ทุกคนโฟกัสที่ มุมซ้ายบนของจอจะมี quest สีเหลืองอยู่เห็นไหมไม่ใช่ quest สีส้มข้างล่างนะเป็น quest สีเหลืองเห็นไหม quest สีเหลืองตัวเนี้ยมันคือ quest หลักนะคะถ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรถ้าไม่ใช่สายสำรวจที่แบบชอบเดินสำรวจขอสำรวจก่อนค่อยไปทำอย่างอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยก็ทำ quest ค่ะ <laughs> ก็ทำ quest ได้เลยสำหรับคนที่ชอบสำรวจก็คือเดินสำรวจไปเรื่อยเปื่อยได้ตามสบายแต่คนที่ไม่ชอบสำรวจหรือแบบว่าอยากจะเล่นตาม pattern ของเกมมากกว่าเพราะว่างมโข่งเองไม่เป็นอะไรเงี้ยก็ทำ quest ไปเลยตัว quest เนี่ยนะคะเริ่มต้นเขาจะสอนให้เรารู้จักเกี่ยวกับการสร้างบ้านเกี่ยวกับระบบบ้านแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ของใช้ต่างๆที่เราต้องจำเป็นในการใช้นะคะเช่นพวกโต๊ะ craft โต๊ะอะไรเงี้ยเราก็ทำตามได้เลยทำตาม quest ได้เลยตัว quest จะมีบอกว่า ต้องกด craft อันนี้นะต้อง up skill craft อันนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำตาม quest ไปก่อนนะคะอ่ะ พอเราทำ quest ไปได้ในประมาณหนึ่งแล้วนะคะเริ่มมีบ้านมีอะไรเรียบร้อยละมีโต๊ะมีอะไรทำของเรียบร้อยละนะคะมีการ craft อาวุธละ quest ก็จะเริ่มให้เราเริ่มออกเดินทางช่วยเหลือ NPC แล้วก็ช่วยกู้โลกใบนี้นั่นเองนะคะอ่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ย quest มันเริ่มแบบว่า quest มันเริ่มแบบต้องผจญภัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะถ้าเราทำ quest ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะจนถึง quest ที่เขาจะให้เราเนี่ยเดินทางไปยังจุดนี้ นะคะเพื่อไปรับรถมอไซค์อ๋อสำคัญมาก เราจะรับรถได้จาก quest นี้นะคะเราก็จะเดินทางไปต้องเดินทางไปเปิดเสา warp ก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะเดินตีนเปล่าไปก่อนนะช่วงแรกสู้ชีวิตนิดนึงนะคะหลังจากที่เราเปิดเสา warp แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ warp ไป warp มาระหว่าง map ได้นะคะ หลังจากที่เรามาเดินทางมาที่ค่ายตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนั่นคือการผจญภัยได้เริ่มขึ้นแล้ว NPC ก็จะมี quest ต่างๆมากมายขึ้นมาให้เรารับเราก็รับเลย feel MMO เลยเราก็รับเดินทางรับเลยนะคะแล้วก็ทีนี้ภารกิจก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ภารกิจก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรับ quest แป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะมี quest แบบนี้เห็นไหมตอนนี้เจ๊ทำมาถึงเจ๊ทำบท chapter แรกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตรับ quest แป๊บหนึ่งพอเรารับ quest ไประดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่า quest เจน่าจะอยู่อีกไกลนะคะอ่ะพอเราทำการรับ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะถึงเวลาวน loop แกพอเราคุยกับ NPC นู่นนี่นั่นเดินตาม quest ไปเสร็จแล้วมันก็จะมี quest เป็น quest นี้ขึ้นมาค่ะเหมือนรูปนี้เลยปิ้ง เห็นไหมอ่ะ quest นี้เลยก็คือมันจะมาทุกช่วงที่เราปลด map เลยนะคะมันเป็น quest ปลด map แล้วกันขออนุญาตเรียกว่า quest ปลด map นะคะ quest นี้เนี่ยเล่นเหมือนกันทุก map เลยคือเขาจะให้เราทำการเคลียร์ map ก่อนที่เราจะไป map พื้นที่ที่เป็นเลเวลถัดไปนั่นเองนะคะอ่ะโดยเริ่มต้นเนี่ยนะคะเวลาที่เราเข้ามาเล่นเนี่ยเราจะอยู่ได้แค่โซนนี้ เท่านั้นเห็นไหมดูตรงมุมขวาล่างมันจะมีบอกว่าเป็นโซนเลเวลเท่าไหร่เริ่มต้นเราจะอยู่ที่โซนนี้นะคะเรายังออกไปโซนอื่นไม่ได้ถามว่าออกไปได้ไหมออกไปได้แต่ว่ามอนอาจจะตีแรงนิดนึงเนาะของอาจจะยังไม่มีเนี่ยเขาก็จะให้เราเคลียร์โซนนี้ก่อนนะคะตัว quest ตัวนี้เนี่ยมันก็จะให้เราไปทำการเคลียร์พื้นที่นะคะซึ่งมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมไอ้ที่มันจะเป็นแบบว่าครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนโซนพื้นที่เนี้ยถูก monster บุก ถูก monster ลุกลานอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะให้เราไปทำการปลดเสา นะคะปลดเสาแบบนี้นะให้เป็นสีเขียวนะคะทำการเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดก่อนนะคะ ตามจำนวน quest ที่ให้มานะคะ อย่าง quest นี้คือให้เคลียร์ 4 จุดใช่ไหมแล้วก็ไปเคลียร์เลย 1 2 3 4 เดินทางไปเคลียร์แต่ละจุดเลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดไปให้ดูว่า quest มันให้ทำยังไงบ้างนะคะไป เอาละเมื่อเรามาถึงเขตพื้นที่แล้วเนี่ยทุกคนพวกแกจะเห็นว่ามันจะมี quest สีม่วงขึ้นมาในเขตพื้นที่นี้เห็นไหมก็คือเขาจะให้เราเนี่ยเคลียร์ภารกิจของโซนนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับการที่เราเนี่ยมาเคลียร์พื้นที่ที่ถูกรุกรานอยู่นั่นเองอะตัว quest จะประกอบด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดู quest กัน quest ก็จะมี look for the magical crate อันนี้ quest เนี้ยคือจะให้เราเนี่ยวิ่งหาเสาม่วงตัวนี้นะคะหลังนั้นก็มากด active มากดเปิดเสานะครับ มากดเปิดเสาสแตมป์ให้เป็นสีเขียวแบบนี้ อ่ะก็จะถือว่าผ่าน quest นั่นเองค่ะ ส่วน quest ต่อไปนะคะที่มันจะมีจะเป็นพวก quest ยิบย่อยนะคะ ถ้าเป็น defeat elite enemy อันนี้คือตีบอสใน map นี้ 1 ตัวนะคะ ค้นหา monster ที่เป็นประเภทบอสที่อยู่ในพื้นที่นี้ แล้วโจมตีให้ตาย 1 ตัวนะคะ แล้วก็ defeat normal ก็คือตี monster ทั่วไปที่มันเดินตะและตะแต่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือยิงให้ตาย 15 ตัวอะไรเงี้ย แล้วก็ Find Weapon and Armor Crate อันนี้ก็คือแค่ค้นหากล่องนั่นเองนะคะ quest ค้นหากล่องเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะมันจะมี 2 ประเภท quest แรกจะเป็นให้เราค้นหากล่องสีแดง กล่องใหญ่ๆ สีแดงเลย ซึ่งมันจะซ่อนอยู่ในโซนเสาม่วงนี่แหละ มันจะไม่ออกไปจากโซนนี้หรอกนะคะ มันจะซ่อนอยู่ตามบ้านตามอะไรต้องไปค้นหาเอานะคะ ส่วนอีก quest หนึ่งมันจะให้หากล่องสีเหลือง จะเป็นกล่องที่เราเคยเปิดเล่นใน map ทั่วไปนี่แหละ เออ มันจะเป็นกล่องสีเหลืองๆ แต่มันจะมีลักษณะเป็นกล่องที่ มันจะใหญ่กว่ากล่องสีเหลืองปกติหน่อย ปกติเราจะเจอกล่องที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นกล่องแบบว่าเป็นบล็อกใช่ไหมทีเนี้ยมันจะเป็นกล่องอีกกล่องหนึ่งที่เป็นกล่องสีเหลืองยาวๆ จะไม่ให้ดูรูปแล้วกันขี้เกียจหา ก็ไปลุ้นเอาเองนะคะไปหาเอาเองนะเพื่อความเร้าใจในการเล่นนะคะ จะเป็นกล่องสีเหลืองยาวๆใหญ่ๆเลยนะคะ มันก็จะได้เป็นพวกแปลนอาวุธเป็นอะไรมาอะไรเงี้ย ถ้าเราค้นหาของตามที่ quest เขากำหนดได้ทั้งหมดนี้ เราก็คือจะผ่านจุดนี้แล้วนั่นเองนะคะ ก็คือเคลียร์หนึ่งเสานั่นเองเห็นไหม เคลียร์หนึ่งเสา ซึ่งตัว quest ที่เราได้มานั้นมันก็จะมี quest ให้เราเคลียร์แบบเนี้ยทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน หรือเราจะขยันเราจะเคลียร์ทั้งหมดโซน map เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไรแล้วแต่ความขยัน แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแบบขี้เกียจจะทำแค่ quest พอก็คือเคลียร์แค่ตามจำนวนเสาที่มันกำหนดก็ได้เช่นกันนะคะ อ่ะพอเราทำการเคลียร์พื้นที่หมดแล้วทั้ง 4 จุดตามที่ quest เขาร้องขอให้เราเคลียร์แล้วเนี่ย เราก็จะกลับมาส่ง quest ที่ NPC ใช่ไหมแล้วต่อไป NPC ก็จะให้เราเนี่ยไปตีบอสนะคะ ซึ่งบอสเนี่ยก็จะเป็นบอสที่เขาแบบว่า มีอิทธิพลกับแบบนี้อะไรเงี้ยที่เขาแบบว่าปกครองแบบนี้อยู่ พอเราเคลียร์บอสเสร็จปุ๊บ quest ต่อไปเขาก็จะส่งตัวเราไปทำภารกิจที่ map level อื่นๆ กระจายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออถือเป็นการผจญภัยนั่นเอง แค่นี้เอง จบ การทำ quest มีแค่นี้เอง ไม่ยากเลยก็คืออยู่เดินตามนี้ได้เลยนะคะ คือเดินตาม quest ไปก่อน พอเคลียร์ quest ที่คุยกับ NPC หมดแล้วใช่ไหมมันก็จะวนมาที่ quest ที่ให้เราไปยึดพื้นที่ 4 พื้นที่ แล้วก็ตีบอสแล้วก็เปิด map ใหม่ step การเล่นมีเท่านี้นะจ๊ะจบเลย แต่ก็พยายามรับ quest ให้หมดนะ ทั้งพวก quest ฟง quest ฟ้านะจุดจุดฟ้าฟ้านี่คือ quest ฟ้านะเห็นปะสัญลักษณ์เนี้ย พยายามรับไว้นะคะ เพราะว่ามันมีผลกับการได้ EXP แล้วก็ได้เลเวลตัวละครด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำแต่ quest หลักอย่างเดียวเนี่ย ตัวละครเราจะเดินข้าม map ไปไวมาก เพราะ quest มาส่งตัวไวไป map อื่นไวมาก แต่ว่าเลเวลเราอ่ะ มันจะต่ำกว่าเลเวลบอสมาก ซึ่งมันจะทำให้เรามีของมีพละกำลังหรือ มีอะไรก็ตามแต่ที่เราไม่สามารถสู้บอสได้ เพราะว่าเลเวลเราต่างจากบอสเยอะเกินอะไรอย่างนี้อ่ะทีนี้สิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้หลังจากที่รู้แล้วเนาะว่า quest เดินยังไงผจญภัยยังไงอะไรอย่างนี้นะอ่ะก็พยายามหาปาร์ตี้พยายามมีเพื่อนนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยเคลียร์พวกแบบว่าพื้นที่ได้ไวขึ้นนะคะ พวกจุดพื้นที่เพราะว่าเราต้องหากล่องนะ quest ของพื้นที่เขาจะให้เราหากล่อง พวกกล่องอุปกรณ์กล่องพิเศษอะไรเงี้ยที่เกิดอยู่ตาม map อะไรเงี้ยนะคะ จะเกิดอยู่ในโซนอย่างนี้ ไหนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีปาร์ตี้เนี่ยมันก็ทำให้เราหาได้ไวขึ้น แยกย้ายกันหาหรือว่าช่วยกันตีบอสมันก็จะแบบ joy ๆมากขึ้นนะคะมอนก็จะมีความยากมากขึ้นตามแต่ละระดับ map นั่นเองนะคะ ก็จะมีความท้าทายมากขึ้น อะไรอย่างนี้อ่ะทีนี้กลับไปบ้านกันเดี๋ยวเราไปดูระบบบ้านกันคร่าวๆสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องรู้นะคะ ระบบที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันอ่ะว่าด้วยเรื่องของการย้าย channel นะคะ การเล่นกับเพื่อนเนี่ยถ้าทุกคน on เข้ามาปุ๊บแล้วไม่เจอใครเลย ไม่เจอเพื่อนเนี่ยทั้งที่อยู่เขตพื้นที่เดียวกันเนี่ยเราอยู่คนละ channel นะคะ ให้สังเกตดูมุมขวาบนของ map นะคะ มันจะเขียนว่า world 9เห็นไหมก็คือตอนนี้เจเองอยู่แนว 9 นั่นเองนะคะแกอ่ะเราก็มาดูว่าเพื่อนๆที่พวกเธอขนกันมาเล่นน่ะเขาอยู่แนวไหนกระจัดกระจายตอแหลกันอยู่แนวไหนบ้างนะคะ เราก็มาที่เสา warp ในแคมป์นี้นะคะ จากนั้นกด G แล้วก็เลือก channel เพื่อย้ายไปอยู่กับเพื่อนนั่นเอง นี่ไม่เจอเพื่อนไม่ต้องตกใจอยู่คนละ channel กันนะคะมันสามารถเปลี่ยน channel ได้ที่เสา warp นี้เท่านั้นนะจ๊ะอ่ะ มาพบกับระบบบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนอยู่เนาะแกเนาะมันก็จะมืดนิดนึงในบ้านนะคะอ่ะตัวบ้านเนี่ยนะคะ มันจะมีคุณสมบัติที่จะช่วยให้เราสามารถ warp ลงบ้านได้นะคะ แกเวลาที่เราออกไปที่ต่างๆ มากมาย แล้วเรารู้สึกอยากจะ warp กลับบ้านมาทำของอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดที่บ้านแล้วก็กด F ได้นะคะ จะ warp ได้ประมาณทุกๆ 10 นาทีหรือ 5 นาทีเนี่ยน่าจะ 10 นาทีนะติด cooldown อยู่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเสา warp อันนี้ก็คือเสา warp ระหว่าง map นะคะ ก็พยายามเปิดจุดเอาไว้เพื่อที่ให้เราสามารถ warp ไปนู่นนี่นั่นได้นะคะ มันก็จะมีกระจายกระจายอยู่ตามเมืองเนาะอ่ะทีนี้มาดูระบบ craft กันบ้าง ระบบ craft ไม่ยากเลย เราจะต้องทำการอัพ skill ก่อนนะคะ skill เนี่ยกด Tab ขึ้นมาแล้วก็กดตัวนี้นะคะ Candle หรือว่ากด O ขึ้นมาได้เลยเหมือนกันนะจ๊ะกดเข้าไปปุ๊บมันจะมี 2 อย่างคือ Candle กับ Mimetic นะคะ อ่ะ Candle ตัวนี้คืออะไร Candle ตัวนี้คือ perk ของอาวุธ perk ของ skill นั่นเองนะคะ ก็มาอ่านดูว่าใครอยากได้ skill อันไหน อย่างอันเนี้ยเพิ่ม damage 20%เมื่อทำการ holding pistol ก็คือเมื่อเราถือเขาเรียกว่าเมื่อเล็งเหรอ เมื่อเล็ง shotgun เอาไว้หรือ reload 1 armor เหรอ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปแปลเอา อ่ะ เนี่ยเราก็เอามาใส่ตรงนี้เห็นไหมมันจะเพิ่ม 20%เมื่อเราใช้ตัว shotgun อย่างเงี้ย เราก็สามารถเอา perk มาใส่ได้ ซึ่งยิ่งเราเล่นไปเยอะๆ แล้วเลเวลมันปลด บอกแล้วเลเวลมันมีความสำคัญไง นึกออกปะเออ พอยิ่งเลเวลเราปลดปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีช่องให้ใส่ perk มากขึ้นนั่นเองเนาะข้างนี้ ส่วนข้างนี้เป็น skill ในการใช้ชีวิตนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น skill อันนี้คือ skill ที่ใช้ craft พวกอุปกรณ์ อุปกรณ์ในการขุดแร่ อุปกรณ์ในการตัดต้นไม้ พวก pickaxe พวกแบบว่าพวกขวาน พวกอะไรเงี้ย ยิ่งเราอัพลงมาเยอะใช่ไหมเราก็จะยิ่งจะมีอุปกรณ์ที่มันไฮเทคมากขึ้น เช่น เครื่องขุดแร่ หรือว่าใช้ขวานที่มีระดับสูงขึ้นในการขุด หินบางหินแร่บางอย่างที่เลเวลสูงขึ้น ตัวแร่มันจะต้องใช้ขวานที่มีระดับที่สูงขึ้น เราก็จะมาปลดล็อกตรงนี้ได้เนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโต๊ะ craft นะคะ จะเป็นการ craft ของ craft อาวุธ craft อะไรต่างๆ นานาเนาะอ่ะ craft ปืน craft อะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยจะเป็น craft เนาะ ยิ่งเราปลดเลเวลสูงขึ้น เราก็จะสามารถ craft ปืนที่มีเกรดที่สูงขึ้นได้นะคะ พวกชุดเกราะหรือว่าพวกโต๊ะ craft ต่างๆนะคะ ที่มันจะมีเลเวลที่สูงขึ้นเนาะ แล้วก็สามารถปลดล็อกได้ที่นี่นะคะ จะใช้แต้มตัวนี้ในการปลดล็อกนั่นเอง แต้มตัวนี้หาจากไหนก็ได้จากการทำ quest ทำภารกิจลงดันสำรวจ map นู่นนี่นั่นนะคะก็จะได้มาก็พยายามขยันขยันเล่นหน่อยเนาะอ่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นโลจิสติกตัวนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับการทำอาหาร การเก็บเกี่ยวเนาะ จะเป็นทำอาหาร การตักน้ำหรือการเก็บเกี่ยว การทำฟาร์มอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาอัพ skill ได้ที่นี่เนาะ อ่ะ ส่วนตัวนี้สุดท้ายจะเป็นเกี่ยวกับบ้านนะคะ เกี่ยวกับการสร้างเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้เนาะ ยิ่งเราอัพ ลงมาเยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ มันก็จะปลดล็อกพวกเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างนะคะ พวกหลังคา พวกอุปกรณ์การสร้างให้ที่หลากหลายมากขึ้นเห็นไหมมีหลังคาหลายแบบมากขึ้น ถ้าเราอยากได้หลังคาตัวนี้เราก็ต้องอัพ skill นี้มา ก็ค่อยๆอัพลงมานะคะ ค่อยๆอัพลงมา แต่ว่าตัวนี้มันมีจำกัดนะ อย่าเผลอสุ่มสี่สุ่มห้าอัพไปหมดนะ พยายามแบ่งสรรปันส่วนอัพดีๆ ค่อยๆอัพ ค่อยๆไปทีละนิดนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่เราต้องอัพ หรือบาง quest ที่มันจะต้องให้เราอัพ skill นี้ก่อนถึงจะเล่น quest ต่อไปได้อะไรเงี้ย ก็พยายามเก็บแต้มเผื่อๆไว้เนาะอ่ะ เวลาสร้างบ้านก็ง่าย ๆเลยนะคะ หลายคนอาจจะงงกด B ขึ้นมา มันจะให้เราวางพื้นที่บ้านก่อนใช่ไหมมันจะให้เราวางเสาบ้าน สิ่งนี้เรียกว่าเสาบ้าน จุบสิ่งนี้เรียกว่าเสาบ้าน เห็นไหมพอเราวางปุ๊บเราก็สามารถสร้างบ้านได้เลยนะคะ ก็คือกด B ขึ้นมาแล้วทำการคลิกขวา ปุ๊บคลิกขวาปุ๊บเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะสร้างอะไรบ้างมันก็จะมีเมนูหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะหรือการสร้างพวกอุปกรณ์ craft นะคะของ craft ที่จำเป็นเนาะเฟอร์นิเจอร์นะคะพวกแบบโต๊ะตู้เตียงอะไรอย่างนี้นะคะบ้าบออะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือ paint ก็เป็นเกี่ยวกับการ paint หรือว่าการตกแต่งพวกผนังกำแพงหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้มีสีสันมากขึ้นจบ บริบูรณ์แค่นี้อยากได้ไหนก็ craft เอามันก็จะมีบอกว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการ craft โต๊ะตัวนี้บ้างเงี้ยเห็นไหมซึ่งอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะได้จากการขุดแร่ หรือว่าจากการที่เราเอาไป craft หรือเอาไปหลอมที่เตาหลอมตัวนี้นั่นเองตัวนี้คือเรียกว่าเตาหลอมก็จะหลอมแร่ได้อะไรเงี้ยก็ลองศึกษาดูว่าอันไหนทำอะไรได้นะคะก็ craft ไปนะคะระบบ craft ไม่ยาก ก็ประมาณนี้แล้วก็วาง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 ไปจบ อ่ะ ส่วนต่อไปนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดนะคะที่ดูไม่เข้าธีมมากเพราะน้องจะมีความแบวมากตอนนี้เจ๊จับมาได้3ตัวแล้วนะคะสิ่งนี้คือระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองอ่ะระบบสัตว์เลี้ยงทำงานยังไงนะคะระบบสัตว์เลี้ยงพวกนี้เริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะได้น้องผีเสื้อมาใช่ไหมในกระเป๋าถ้าเราจะใช้เราก็กด E ขึ้นมา เห็นไหมแล้วเราก็ เลื่อนตรงนี้เพื่อให้ปล่อยน้องออกมาได้นะคะน้องก็จะออกมา แบบนี้ช่วยเราต่อสู้นั่นเองนะคะซึ่งสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงไว้สำหรับต่อสู้อย่างเดียวบางตัวเนี่ยมันเอาไว้สำหรับทำอย่างอื่นอ่ะใช่ไหมเช่นน้องตัวนี้ น้องตัวนี้ น้องที่เป็นกระดาษตัวนี้นะคะน้องตัวนี้จะช่วยซ่อมแซมบ้านได้นะคะซ่อมแซมความทนทานของบ้านอะไรเงี้ยนะส่วนน้องตัวนี้น้องที่เป็นหน้าเหล็กแบบนี้นะคะจะช่วยเราขุดแร่เราไม่ต้องขุดแร่เองน้องจะออกไปขุดแร่ให้แล้วก็ยิ่งน้องมี เลเวลที่เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะน้องก็จะขุดแร่ได้หลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะส่วนน้องตัวนี้ที่เจใช้จะเป็นเอาไว้สำหรับช่วยโจมตีอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับได้น้องตัวไหนแล้วน้องตัวนั้นทำคุณสมบัติอะไรได้นะคะบางตัวก็จะช่วยเราตัดต้นไม้ บางตัวช่วยเราตักน้ำได้บางตัวจะช่วยเราปลูกผักทำฟาร์มได้ก็แล้วแต่ความสามารถน้องเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจอตัวไหนแล้วถามว่าเจเราจะไปหาอีพวกตัวเล็กๆตัวเนี้ยจากไหนล่ะอุ้ยเธอมันห่าง จะว่ายากก็ยากจะว่าไม่ยากก็ไม่ยากคือมันจะกระจัดกระจายแอบซ่อนอยู่ตามโลกใบเนี้ยที่เธออยู่เลยอาจจะอยู่ตามหลืบตามมุมหรืออยู่ตามสถานที่ที่แบบว่าเป็นซอกเป็นหลืบก็แล้วแต่บุญวาสนาว่าใครจะสำรวจเก่งบุญวาสนาว่าใครจะเดินไปเจอตัวประหลาดประหลาดบางตัวก็จะซ่อนอยู่ในดันบางตัวจะเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวลับที่แบบว่าอาจจะมีโอกาส drop ใน dungeon ก็มีเหมือนกันนะคะก็แล้วแต่เดี๋ยวเจ๊จะ พยายามหาแล้วก็จะ warp ไปให้ดูแล้วกันนะคะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงอะตัดเลยชุบ ตรงนี้นะคะอันนี้คือตัวอย่างของน้องที่มาซ่อนอยู่นั่นเองน้องจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เห็นไหมซึ่งน้องเนี่ยจะออกมา2แบบด้วยกันนะคะแบบแรกคือน้องจะอยู่ในไข่กลมๆแบบนี้ซึ่งจะซ่อนอยู่ใน map ในโลกใบนี้เลยในโลกที่พวกเธอเล่นทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้เลยเห็นปะน้องจะซ่อนอยู่แบบนี้ น้องจะเป็นตัวแบบนี้นะคะ หรือบางทีน้องอาจจะเป็นตัวแบบออกมาจากไข่แล้วก็ออกมาเดินดุกดิกอยู่บนพื้นนะคะ ให้เราทำภารกิจหรือทำ quest บางอย่างเพื่อมีการแบบว่า active กับน้อง น้องถึงจะ กลับมาอยู่กับเราได้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเจ๊หาตัวนั้นไม่เจอนะคะ ตอนนี้ยังไม่เจอนะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตัวแบบนี้อยู่ในไข่แบบนี้นะคะ เราสามารถกดดูดน้องได้เลย นะคะ ดูดยังไงก่อนอ่ะกดเข้าไปแล้วกด F มันจะมีโอกาสติดไม่ติดนะ จับได้ไม่ได้ อันนี้คือ fail เห็นไหมเราก็ต้องวิ่งตามน้องไปเรื่อยๆนะคะ ไปไหนล่ะ ขอจับหน่อยตัวนี้รู้สึกจะเป็นน้องจิ้งจอกด้วยยังไม่เคยได้เลยนะคะ กดค่ะ จุ๊บ ไม่ได้ <gasps> ไม่ได้ น้องหายไปแล้วไม่ได้อะ ก็ประมาณนั้นแหละมึงเฟลแล้วว่าแต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะเกิดประมาณที่เดิมตรงนี้ซ้ำๆนะคะ เดี๋ยวกูปักหมุดไว้ก่อน ปักหมุดไว้ก่อน ก็คือตรงแคมป์ตรงนี้นะคะ ตรงโซนมุมแคมป์นี้ก็มาหาได้เนาะ เดี๋ยวน้องก็จะมาเกิดที่เดิมซ้ำๆตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองมาดูนะคะถ้าเราจับได้ปุ๊บเราก็จะเอาน้องไปใส่ตรงตู้กระจกที่เรา craft ไว้ให้น้องอยู่ได้นั่นเองนะแกนะไป อ่ะ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นพื้นฐานเลยคร่าวๆคร่าวๆง่ายๆนะคะส่วนระบบอื่นๆก็พยายามไปงมดูก็มีไม่เยอะพวกระบบอัปเกรดปืนอะไรก็คือพื้นฐานนะคะก็มีให้อัปเกรดเหมือนกันนะคะ หรือว่าพวกแต่งตกแต่งปืนฝังส skill อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เธอก็สามารถกด I ขึ้นมาแล้วก็ มาเล่นได้เลยนะคะ มีระบบเยอะแยะมากอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับไกด์คู่มือการเล่นเบื้องต้นคร่าวๆพื้นฐานของคนเล่นใหม่ที่ไม่เข้าใจว่าระบบมันจะเดินทางไปทิศทางไหนอะไรเงี้ยมันจะเล่นไปในทิศทางไหนดี หรือว่าต้องทำอะไรบ้างในเกมอะไรอย่างเงี้ยคะส่วนลำดับความสำคัญว่าฉันควรจะมีบ้านก่อนไหมมีรถก่อนไหมมีปืนก่อนไหมควรจะหาของก่อน ควรจะหาสัตว์เลี้ยงก่อน ควรจะทำ quest ก่อนทำอะไรก่อน ก็แล้วแต่พิจารณาของทุกคนได้เลย พอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอ ทุกคนเริ่มทำ quest ไปได้สักนิดนึงแล้วเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าตัวเองกำลังขาดอะไรอยู่นึกออกปะกำลังขาด damage หรอกำลังอะไรอยู่เนี่ยสุดท้ายตัวเองทุกคนจะรู้ว่าทิศทางที่ตัวเองเล่นน่ะต้องทำอะไรก่อนหลังเนาะสุดท้ายเหตุการณ์มันจะทำให้เราแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะจัดลำดับเองว่าเราควรจะทำอะไรก่อนอ่ะบางคนอาจจะเล่น quest เยอะไปแล้วก็อาจจะไปเจอบอสที่แบบว่าที่มันโหดขึ้นอาวุธไม่แรงก็เริ่มจะต้องแบบว่าเปลี่ยนจากการทำ quest มานั่งทำของบ้างละอะไรเงี้ยบางคนอาจจะถมทำ quest ทำของเยอะเกินไปจนรู้สึกว่าทรัพยากรไม่เพียงพอต้องใช้ทรัพยากรที่สูงขึ้นต้องเดินทางมากขึ้นก็อาจจะต้องไปทำ quest ต่ออะไรเงี้ยเพื่อเปิด map ก็แล้วแต่นะคะสำหรับวันนี้เจง Channel ขอลาไปก่อนนะคะ EP หน้าจะมีอะไรดีๆก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้แล้วก็ stream ทุกวันพฤหัสมารับชมกันได้ช่วงนี้เกมนี้ก็จะ stream บ่อยอยู่นะคะเพราะยังไม่ออมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บ